โคตรลื่น ไอ้นี่อะไรนะ
สแลดเบส
บัดโด สแลชเบส บัดโด อะไรพวกนี้นะ
กบใบพัด
กบใบพัด นะ แล้วแต่จะเรียกกันนะ บอกเลยว่าลื่นมาก ใบเป็นใบไขว้นะครับ เห็นไหม ใบมันจะไขว้กันนะ อันนี้จะหมุนทางนี้ อีกอันนี้จะหมุนอีกทางหนึ่งนะ เห็นไหมมันจะไขว้กันอยู่แบบนี้นะครับ ลื่นมาก นี่กระเป๋าเองนะ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ คาสีมีมีประมาณสามสี่สีมั้งตัวนี้นะ
จะหมดแล้วนะตัวนี้เหลือน้อยมาก
มีประมาณประมาณ ประมาณสามสี่สีนะครับ แล้วก็ มีกบทรง อันนี้ทรงเขาเรียกว่าทรงทรงหยดน้ำนะครับ
หยดน้ำ
เป็นทรงหยดน้ำ action ก็จะใส่ๆนะครับ action ก็จะใส่ๆอยู่ที่วิธีการเคาะวิธีการกอของเรานะนะครับ ถ้ากอมาดื้อๆตรงๆ เราไม่ได้สร้าง action ให้มันเลย มันก็มาโง่ๆของมันนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นจะใช้อะไรเราก็สร้าง action ให้มันด้วยนะครับ จะเคาะจะอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าอะไรนะ ไอ
สปินเนอร์เบท
spinnerbait นะครับ spinnerbait เป็นแบบใบคู่นะครับ ใบคู่ใบเคาะนะ ตัวเบ็ดเป็นกามากระสือนะบอกก่อนนะงานพวกนี้ตัวเบ็ดเป็นกามากระสือทั้งหมดเลยนะครับ งานดีนะครับ นี่จริงๆแล้วมันจะใหม่กว่านี้นะอันนี้เอาแกะออกมาโชว์แล้วมันก็เลยดูดำๆไปบ้างนะครับนะ ตัวต่อมา อันนี้เป็น บัสเบท ใบเคาะ นะครับ บัสเบท ใบเคาะเนี่ยตัวเบ็ดก็เป็นกามากระสือเหมือนกันนะสำหรับงานชะโดโดยเฉพาะเลยนะพวกนี้นะนะครับ ความลื่นนี่ไม่ต้องพูดเลย เป็นไงนี่นะใบมันก็จะเคาะกันตรงนี้นะกิ้ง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  อ่าประมาณนี้เวลาเคาะนะนะครับ แล้วก็ข้อดีของไอตัวตรงอย่างนี้รู้ไหมคืออะไร เวลาที่เราวัดปลาชะโดอ่ะนะครับ มันจะไม่หักเหมือนถ้าเป็นของที่มันแบบไขว้กันที่เขาขายกันนะไอตัวไขว้อะครับ มันจะมันจะงอได้ ถ้าอย่างเงี้ย เวลาปลากัดนะชึบตรงนี้นะแล้วดึงตรงๆเลยครับ เนี่ย ใบพัดไม่งอใบพัดไม่พับครับ นะ อะไรข้อดีของพวกนี้นะนะครับ แบบนี้เลยเป็นงานของฝรั่งบ้านะครับ จัดไปตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เทียบตัวเบ็ดกับมือให้ดูหน่อย
นะครับ น้ำหนักเออใช่เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดู แต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่
อันนี้กรัม
spinnerbait ยี่สิบแปดกรัม บัสเบท สามสิบห้ากรัม กบหยดน้ำ งานไม้นะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นงานไม้นะครับแปดกรัม บัดโด กบใบพัดยี่สิบสี่กรัม
ยี่สิบสี่
เลือกหาเอาไปใช้กันนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็จัดไปครับในตะกร้าหน้าคลิปได้เลย หรือจะทักมาถ้าอยากได้สีไหนก็เวลาสั่งซื้อก็โน้ตมาให้พ่อค้านิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวพ่อค้าจัดสีให้นะครับผม